สวัสดีครับผม JOETHz ครับคลิปนี้เดี๋ยวมาแนะนำวิธีการเล่นเกม GTA San ให้จบแบบ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับก็คือเราจำเป็นจะต้องรับถ้วยรางวัลให้ครบทุกอันนั่นเองนะครับเราถึงจะเล่นจบแบบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ในคลิปนี้เดี๋ยวจะมาแนะนำกันนะครับส่วนคนที่เข้ามาแล้วฝากกดไลค์ให้ด้วยแล้วกันนะครับเดี๋ยวเรามาเริ่มกันที่ Achievement แรกหรือว่าถ้วยรางวัลแรกนะก็จะเป็นถ้วยรางวัล Big Smoke นั่นเองนะครับสำหรับภารกิจนี้นะครับเล่นง่ายๆนะครับแค่เรา ปั่นจักรยานกลับไปที่บ้านเจอ Big Smoke กำลังจะเอาไม้หน้าสามหรือว่าไม้เบสบอลนะครับมาตีหัวเราเราก็จะได้ Achievement Big Smoke มาแบบง่ายๆเลยนะครับมาต่อกันที่อันต่อไปครับเป็นอันใหม่ล่าสุดเลยนะครับแค่เราเข้าไปอุดหนุนร้านไก่ละครังนะครับหรือว่า Chicken Bell นะครับจำนวนแปดครั้งเราก็จะได้ Achievement ตัวใหม่ตัวนี้มาเลยนะครับแล้วก็อันต่อไปครับจะต้องเล่นภารกิจสุดท้ายนะครับ End of the Line จัดการคนชั่วนั่นเองนะครับหรือว่าคนทรยศนะเราก็จะได้ Achievement ของสวิตมานะครับเพราะภารกิจนี้สวิตก็มาช่วยเราเหมือนกันนะครับที่ไปโหนบันไดรถหนีไฟเนาะประมาณนั้นนะครับแต่ว่าเรานี่แหละนะไปช่วยสวีทนะครับตกลงนี่ใครไปช่วยใครกันแน่นะครับแล้วก็ภารกิจต่อไปที่เราจะได้รับถ้วยรางวัลมานะครับเป็นอันใหม่ล่าสุดนะครับเป็นรูปบาสเลยนะครับแล้วก็ต้องเล่นมินิเกมบาสให้ได้สามสิบคะแนนนะครับอันนี้เล่นได้ทุกที่เลยนะครับก็แนะนำข้างบ้านสวิตแล้วกันเนาะเพราะว่าหาง่ายนะครับนี่แล้วก็สะดวกด้วยนะแล้วก็อันต่อไปครับเราจะเป็นจะต้องขโมยรถจำนวนสามคันนะครับแต่ว่าต้องตรงรุ่นด้วยนะครับแล้วก็ดูที่กระดานนะนี่ดูที่กระดานมันก็จะมีชื่อรถอยู่นะครับแล้วก็ไปขโมยตามชื่อรถให้ครบสามคันเราก็จะได้ achievement ตัวนี้มาเลยนะครับและอันต่อไปครับอันใหม่ล่าสุดเลยนะครับแค่เรายกน้ำหนักนะครับก็จะได้ achievement ตัวนี้มาเลยนะครับแต่ว่ามันจะยากหน่อยนะครับเขาบอกว่าให้เรายกระดับสูงสุดนั่นเองนะครับหรือว่าดัมเบลที่มันหนักสุดนะครับและต้องยกให้ผ่านด้วยนะครับเราจึงจะได้ achievement ตัวนี้มาเนาะและอันต่อไปครับอันนี้น่าจะง่ายนะครับแค่ซื้อบ้านหนึ่งหลังเราก็จะได้ achievement ตัวรูปบ้านตัวนี้มาเลยนะครับถ้วยรางวัลตัวนี้สวยมากเนาะอืมแล้วก็อันต่อไปครับแค่เราไปซ่อมรถที่อู่นะครับนี่อู่ไหนก็ได้นะครับหรือว่าไปเปลี่ยนสีรถเนาะเข้าไปนะครับก็จะได้ achievement เจ้าลูกน้องคนนี้มาเลยนะครับและ achievement ต่อไปครับก็คือมินิเกมที่ลานสเก็ตนั่นเองนะครับเราจะใช้สเก็ตเออมันไม่มีสเก็ตนี่หว่านะครับก็คือมันก็จะต้องใช้จักรยานนี่แหละนะครับเข้าไปเล่นมินิเกมในลานสเก็ตหนึ่งครั้งนะครับก็จะได้ achievement ตัวนี้มาเลยครับและอันต่อไปครับเป็นอันใหม่ล่าสุดนะครับเป็นรูปเปลวเพลิงของเทพีสันติภาพนั่นเองนะครับนี่เป็นรูปไฟเท่ๆนะครับแค่เราไปทำภารกิจนี้หรือว่าเจอไมค์โทริโน่ครั้งหนึ่งนะครับก็จะได้อันนี้มาเลยนะครับแหมก็ง่ายเหมือนกันเนาะเล่นภารกิจไปเรื่อยๆเดี๋ยวก็จะได้มาเองแหละนะครับส่วนอันต่อไปครับจะต้องเล่นภารกิจที่เราไปช่วยงานซาวาโตเล่เพื่อที่จะช่วยแก๊งของพวกโรเซนเบิร์กนั่นเองนะครับนี่ก็คือเป็นภารกิจที่เราจัดการทุกอย่างนะครับแล้วก็ให้พวกโรเซนเบิร์กหนีไปนั่นเองนะครับภารกิจนี้บอกได้เลยว่าโคตรหล่อนะครับแล้วก็ได้ achievement ตัวนี้มาด้วยนะครับเท่ๆนะแล้วก็บิ๊กสโมกที่ใส่เสื้อบาสด้วยเนาะมาต่อกันที่อันต่อไปครับอันนี้เป็นอันใหม่ล่าสุดนะครับเราต้อง มี skill max เลยนะครับของ skill ปืนนะอันนี้ง่ายๆนะครับแค่เรายิงไปเรื่อยๆนะครับเดี๋ยวมันก็จะเต็มเองแหละนะครับแต่ว่าต้องยิงเยอะอยู่เหมือนกันนะและอันต่อไปครับอันนี้ผมบอกได้เลยว่าโคตรยากนะครับภารกิจนี้แหละนะครับเราต้องสอบใบขับขี่ให้ผ่านนะครับที่ภารกิจตัว S นะครับที่เมืองซานเฟียโรนะครับและภารกิจนี้แหละนะครับถ้าสมมติว่าเราทำผ่านนะครับเราถึงจะสามารถที่จะซื้อโชว์รูมรถได้นะครับโชว์รูมรถที่อยู่ตรงข้ามกับอู่รถ ซี เจ นั่นแหละนะครับที่หลายคนไม่ผ่านเนาะหรือว่าซื้อโชว์รูมไม่ได้เพราะว่ายังสอบใบขับขี่ไม่ผ่านนั่นเองนะครับการสอบใบขับขี่ไม่มีเทคนิคนะครับต้องขยันเท่านั้นนะครับผมก็เล่นเป็นชั่วโมงนะกว่าจะผ่านนะครับส่วนอันต่อไปครับอันนี้เป็น achievement ที่แย่มากๆเลยนะครับก็คือเราต้องจมน้ำตายหนึ่งครั้งนะครับเราถึงจะได้ achievement ถ้วยรางวัลตัวนี้มานะครับพระเจ้าช่วยต้องตายหนึ่งครั้งใช่ไหมเนี่ยส่วนถ้วยรางวัล achievement ต่อไปนะครับบอกได้เลยว่าโคตรเท่นะครับก็จะเป็นหมวกโจรนะครับก็คือเราต้องแอบเข้าไปที่ Black Project หรือว่า Area หกสิบเก้า นี่แหละนะครับแต่ว่าห้ามให้ทหารเห็นนะครับอันนี้ง่ายๆนะเราทำตามภารกิจเลยนะครับมันจะมีหนึ่งภารกิจที่เราจะต้องลอบเร้นเข้าไปด้านในนั่นเองนะครับเราถึงจะได้ตัวนี้มานะแต่ว่าถ้าเราลอบเร้นเข้าไปเองนะครับผมบอกได้เลยว่าไม่รอดนะครับแค่เข้าไปนิดเดียวมันก็ติดสถานะดาวแล้วนะครับอันนี้อาจจะต้องรอทำตามภารกิจเลยนะและอันต่อไปครับอันนี้บอกได้เลยว่าโคตรยากนะครับเป็นอันใหม่ล่าสุดนะครับอันนี้อาจจะวางจอยกันหลายคนนะครับก็คือต้องเต้นให้ผ่านด้วยแล้วก็ไม่พลาดโดยแม้แต่น้อยนะครับพระเจ้าช่วยนะครับตั้งแต่ผมเล่นเกมนี้มาผมยังไม่เคยที่จะผ่านแบบร้อยเปอร์เซ็นต์เลยนะครับมันเต้นยากเนาะทั้งๆที่เรากดถูกนะแต่มันก็ยังบอกว่าผิดนะมันอาจจะไม่ถูกจังหวะเขาหรือเปล่าอันนี้ไม่แน่ใจนะครับและอันต่อไปครับเป็นตำรวจให้ได้เลเวลสิบสองอันนี้น่าจะง่ายเนาะจับไปเรื่อยๆแหละเดี๋ยวมันก็จะถึงเองนะครับและอันต่อไปครับก็จะเป็นหมอนะเลเวลสิบสองเช่นกันนะครับและอีกอันนึงนะครับก็เป็นนักดับเพลิงให้ถึงเลเวลสิบสองอันนี้น่าจะง่ายเนาะและอันนี้ครับได้รับค่าโดยสารห้าสิบบาทขึ้นไปนั่นเองนะครับส่งไปสัก สองสาม คนนี่แหละนะเดี๋ยวก็น่าจะได้เองนะครับและอันต่อไปครับอันใหม่ล่าสุดเลยนะครับเราก็ต้องเข้าไปที่คาสิโนนะครับแล้วก็ชนะเกมและให้ได้ตังค์ หนึ่งพัน บวกขึ้นไปอันนี้น่าจะง่ายเนาะแล้วก็เดิมพันเยอะๆนะพอชนะก็น่าจะผ่านภารกิจนี้แบบง่ายๆเลยนะครับและอีกอันนึงครับที่เท่ไม่แพ้กันนะครับเป็นถ้วยรางวัลวูซี่นั่นเองนะครับเราต้องเล่นภารกิจที่เราจะต้องไปล้างผลาญพวกโรงงานผลิตสมุนไพรนั่นเองนะครับฉากในตำนานที่จำได้นะครับก็คือ ซี เจ หนีออกมาแล้วก็ขับรถกระโดดนั่นเองเนาะกระโดดออกมาจากโรงงานนะครับแหมโคตรเท่เลยนะครับภารกิจนี้และอีกถ้วยรางวัลหนึ่งครับที่ขาดไปไม่ได้นะครับก็คือรถเขียวนั่นเองนะครับสำหรับรถเขียวนี้ก็คือภารกิจที่เราไปเจอว่าไรเดอร์กับบิ๊กสโมกหักหลังแก๊งเขียวของเรานั่นเองนะครับก็คือไปเข้าร่วมพวกแก๊งม่วงนั่นเองเนาะนี่แล้วก็จะได้เจอรถเขียวด้วยนะครับและรถเขียวนี่แหละนะครับก็อยู่ในเหตุการณ์ที่แม่ของ ซี เจ ได้ตายด้วยนะครับและถ้วยรางวัลต่อไปครับเป็นรูปเดนนิสนะครับอันใหม่ล่าสุดเลยนะครับก็คือไปออกเดทกับเธอหนึ่งครั้งเท่านั้น ส่วนอันต่อไปครับ อันนี้ก็คือเล่นยากเหมือนกันนะ แต่ว่าก็ต้องเล่นหลายรอบนะครับ ก็คือต้องชนะการแข่งม้าหนึ่งครั้งจะได้ถ้วยรางวัลมือของใครเนี่ย น่าจะเป็นมือของสวีทหรือเปล่า ไม่ใช่ น่าจะไรเดอร์เนาะว่าไหมอืม ก็งงเหมือนกันนะ เห็นแค่มือน่าจะไม่รู้แหละ และถ้วยรางวัลต่อไปครับ อยากเป็นใหญ่ใจต้องนิ่งนะครับ ก็คือใส่เงินทั้งหมดในกระเป๋าของคุณลงไป และต้องเดิมพันชนะด้วย หรืออีกแบบหนึ่งนะครับ ก็คือใส่เงินเดิมพันให้สูงที่สุดให้ถึง limit ของเกมนั้นๆนะครับ พอเราชนะเราก็จะได้ achievement ตัวนี้มาเลยนะ อันนี้ก็ไม่ต้องเทหมดกระเป๋าก็ได้นะครับ แต่ว่าเทไปเรื่อยๆจนกว่าเกมมันจะไม่ให้เราเทนั่นเองเนาะ มาต่อกันที่อันต่อไปครับ มาแบบรัวๆเลยนะครับ เราจะได้ achievement ตัวนี้มา หรือว่าคนนี้เป็น โอ จี หรือเปล่าเนี่ยไม่แน่ใจนะครับ แต่ดูแล้วไม่น่าใช่นะครับ คนละหน้ากันเลยเนาะ อันนี้ก็คือเป็นภารกิจที่เราจะต้องลอบเข้าไปที่บ้านของแมดด็อกเพื่อที่จะขโมยหนังสือเพลงให้ โอ จี นั่นเองนะครับ แต่ว่าเราต้องเก็บรปภให้หมดบ้านเลยนะครับ อันนี้บอกได้เลยว่าลอบเร้นไม่น่าจะได้นะครับ ต้องบวกเท่านั้นนะครับ คิดว่านะ แต่ว่าถ้าลอบเร้นผ่านอันนี้ถือว่าเก่งมากๆนะครับ อย่างกับแอดไซซินเลยนะ แล้วมาต่อกันที่อันต่อไปครับ ชายเสื้อส้มในตำนานนะครับ ถกเถียงกันมานานว่าใช่ ซี เจ หรือเปล่า อันนี้ผมก็ไม่รู้เหมือนกันนะครับ ก็คือภารกิจที่เราจะต้องยึดอาณาเขตให้หมดเลยนะครับ ให้มันเขียวหมดทั้งเมืองนี่แหละนะ เราถึงจะได้ achievement ตัวนี้มานะครับ ต้องขยันหน่อยนะ และอีกอันนึงครับก็คือเล่น ยี่สิบสี่ ชั่วโมงในเกมโดยไม่ทำผิดกฎหมาย หรือว่าไปชนคนหรือว่าไปต่อยคนเลยเนาะ อันนี้ก็ถือว่ายากเอาเรื่องเหมือนกันนะครับ อาจจะต้องเป็นคนดีถึง ยี่สิบสี่ ชั่วโมงในเกมนะครับ ก็คือเล่นไปเรื่อยๆแหละนะ ห้ามทำอะไรที่มันผิดกฎนะครับ เราถึงจะได้ achievement Tenpenny มานะครับ แหม achievement ไม่เข้ากับภารกิจที่เราจะทำเลยนะครับ มาต่อกันที่อันต่อไปครับก็คือเพิ่มความต้องการ หก ดาวครับ อันนี้น่าจะง่ายไม่น่าง่ายสิกว่าเราจะถึง หก ดาว น่าจะตายก่อนนั่นเองนะครับ นี่ก็เป็นรูปดาวของตำรวจนะครับ และอีกหนึ่งถ้วยรางวัลครับที่น่าเก็บสะสมมานะครับ ก็คือเพิ่มค่าเสน่ห์ให้สูงสุดนั่นเองนะครับ ก็คือค่าสุดท้ายนี่แหละนะครับ นี่ ซี เจ นะครับ จะรอวันนี้แหละนะส่วนถ้วยรางวัลอันต่อไปครับ ตอนแรกนึกว่าตู้ไปรษณีย์แต่ว่าไม่ใช่นะครับ แต่ว่าไอ้ตู้ไปรษณีย์ที่ผมว่าตัวนี้นะครับ เล่นยากมากๆเลยนะครับ ก็คือเราจำเป็นจะต้องมีเงิน หนึ่งล้านเหรียญนะครับ อันนี้อาจจะง่ายอยู่นะครับ แต่ว่าอันต่อไปยากนะครับ ก็คือเราต้องซื้อบ้านให้หมดแมปเลยนะครับ แล้วก็ยึดแก๊งให้หมดทุกแก๊งด้วยนะครับ โอ้โห ดูดิ มันมีกี่แก๊งเนี่ย ทั้งแผนที่นะครับ อันนี้ก็ถือว่ายากเอาเรื่องเหมือนกันนะครับ และอันต่อไปครับก็คือเล่นจบแบบ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ อันนี้ก็คือเราต้องเล่นภารกิจ End of Line แหละจบนะครับ เราถึงจะได้อันนี้มานะครับ น่าจะใช่เนาะ เพราะว่ามันน่าจะไม่ให้เราเก็บทุกอันนะ ถึงจะได้อันนี้นะครับ เพราะว่ามันจะมีอีกอันนึงอยู่นะครับ และอีกอันนึงนะครับ อันใหม่ล่าสุดเลยนะครับ ก็คือเริ่มเกมใหม่หลังจากที่ได้รับไฟล์บันทึก หนึ่ง ร้อยเปอร์เซ็นต์ นี่ก็คือเล่นจบ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ แล้วเราก็เริ่มเล่นใหม่อีกรอบหนึ่งนะครับถึงจะได้ตัวนี้มานะมันก็จะสอดคล้องกันอยู่นะครับและอันนี้แหละที่ทำให้ผมมั่นใจนะครับว่าตัวนี้ไม่ใช่ว่าเราจะต้องเก็บให้ครบทุกอันก่อนนะครับมันก็คือตัวนี้แหละนะครับที่ยากที่สุดนะครับก็คือปลดล็อกความสำเร็จทั้งหมดเราถึงจะได้ ไอ เอส เอ ตัวนี้มาหรือว่าแซนมานั่นเองนะครับไอ้รูปนี้นะครับหรือว่าถ้วยรางวัลนี้แหละนะครับน่าจะยากที่สุดแล้วนะครับแล้วมาต่อกันที่อันต่อไปครับอันใหม่ล่าสุดเลยนะครับอันนี้ก็คือภารกิจออกปล้นนั่นเองนะครับให้ได้เงิน ห้าหมื่น นะครับภารกิจนี้ถือว่าดีมากนะครับเพราะว่าหลายคนอาจจะลืมภารกิจนี้ไปนะครับก็คือภารกิจนี้จะสามารถทำได้หลังจากที่ ซี เจ ไปลองปืนนั่นเองนะครับนี่ไปลองปืนกับ Big Smoke นะทุกคนน่าจะจำได้เนาะและอีกภารกิจหนึ่งครับเป็นรูปบิ๊กฟุตนะครับตอนแรกนึกว่าให้เราไปตามหาบิ๊กฟุตแต่ว่าไม่ใช่นะครับแต่ว่าให้เราเดินนอกเมือง ยี่สิบสี่ ชั่วโมงนั่นเองนะครับหรือว่าเดินในชนบทนะอันนี้ก็ถือว่ายากเอาเรื่องเหมือนกันนะครับเพราะว่าส่วนใหญ่เรามักจะขับรถนั่นเองเนาะและอีกอันหนึ่งครับก็คือยกดัมเบลหนึ่งครั้งอันนี้น่าจะง่ายที่สุดแล้วนะครับและน้ำหนักเท่าไหร่ก็ได้นะครับมาต่อกันที่อันต่อไปครับเป็นภารกิจเจ๋งๆนะครับก็คือเราต้องเล่นชนะไตรกีฬาหนึ่งครั้งแต่ว่ามันจะยากก็คือเราต้องเล่นให้มันชนะนี่แหละนะครับแต่ว่าสนุกนะสำหรับภารกิจนี้นะครับและอีกอันหนึ่งครับใช้จ่าย หกพันเก้าร้อยหกสิบเก้า ดอลลาร์สำหรับเสื้อผ้าผมและรอยสักนะนี่ก็คือให้เราใช้จ่ายสามอย่างนี้ให้ได้เกินไอ้ หกพันเก้าร้อยหกสิบเก้า นี่แหละนะครับเราก็จะได้เสื้อสีเขียวๆตัวนี้มานะและอันใหม่ล่าสุดครับก็คือหนีตำรวจ ยี่สิบ ครั้งแต่ว่าการหนีตำรวจของเราก็คือเข้าไปที่ร้านเปลี่ยนสีนี่เองนะครับก็คือต้องเข้าไปใช้บริการ ยี่สิบ ครั้งเราถึงจะได้ achievement ตัวนี้มานะครับนี่และอันต่อไปครับอันใหม่ล่าสุดอีกแล้วนะครับก็คือบินให้สูงที่สุดจนถึงขีดสูงสุดนั่นเองนะครับอันนี้น่าจะง่ายอยู่เนาะแต่ว่ามันจะยากตอนที่เราไปหาเครื่องบินนี่แหละนะครับมาต่อกันที่อันต่อไปครับอันนี้ก็คือสักลายหนึ่งครั้งแต่ว่าต้องเป็นลาย Grove Street เท่านั้นนะครับนี่อันนี้ก็จะมีรูปให้ดูนะครับ Grove Street นะครับนี่เลยแล้วก็หารูปนี้แล้วก็สักลายเราก็จะได้ achievement รูป Grove ตัวนี้มาเลยนะและอีกอันหนึ่งครับอันนี้น่าจะง่ายนะครับก็คือทำให้ภารกิจล้มเหลวหนึ่งครั้งเราก็จะได้ไอ้ตัวนี้มาเลยเนาะอันนี้เหมือนแจกนะครับมาต่อกันที่อันต่อไปครับมาแบตรัวๆนะครับถูกจับห้าสิบครั้งเราก็จะได้หมวกตำรวจมาเลยเนาะและอันต่อไปครับก็คือนั่งรถไฟระหว่างเมืองหนึ่งครั้งและอีกอันนึงครับอันนี้น่าจะยากอยู่นะครับถ้าใครมือลั่นนี่ถึงกับร้องเลยทีเดียวเชียวนะครับก็คือดูเครดิตให้จบนะครับหลังจากที่เราจบภารกิจ End of Line แล้วนะครับตัวเกมมันก็จะจบใช่ปะแล้วก็ต้องรอให้มันจนจบนะอันนี้ถือว่านานเหมือนกันนะครับน่าจะประมาณสักยี่สิบนาทีเลยก็ว่าได้นะให้ End Credit นี่นะครับและอันสุดท้ายครับเป็นถ้วยรางวัลที่สวยเป็นอันดับต้นๆเลยก็ว่าได้นะครับแล้วก็เป็นของใหม่ด้วยนะครับก็คือ ต้อง unlock ปืนให้ครบทุกอันนั่นเอง หรือว่าใช้มันหนึ่งครั้งนั่นเองนะครับ แล้วก็ต้องไปหาปืนให้ครบทุกอันนะ ถ้าใครไม่ใช้สูตรนี่บอกได้เลยว่าลำบากเหมือนกันนะครับสำหรับอันนี้เนาะอ่าโอเคครับ ก็ประมาณนี้นะสำหรับคลิปนี้นะครับ ก็ขอให้เล่นผ่านกันทุกคนนะครับ ถ้ายังไงก็ฝากกดไลค์กดติดตามกันด้วยเดี๋ยวเราเจอกันในคลิปต่อไปครับ สวัสดีครับผม ดูคลิปจบแล้วอย่าลืมกดไลค์กด Subscribe ช่อง JOETHz ด้วยนะฮะ แล้วก็ที่สำคัญนะ อย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนกันไว้ด้วยนะ เพื่อจะไม่พลาดคลิปใหม่นะฮะ จากช่อง JOETHz นะ ก็อย่าลืมกดกันด้วยนะครับ สวัสดีครับผม